ยิงกับเหี้ย
เอายิงยางมันดิไอ้ควายเพื่อวงรีบมามึงก็รอยิงฟรี
เฮ้ยมันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว
เออเนี่ยจังหวะจังหวะนี้มันโอซี่ยิงยางมันไอ้ควาย
มันยิงกันแล้ว
เรียบร้อยจินร่วงไอ้แกเดินไอ้การไอ้การเดินไอ้การเดินไอ้การเดิน
เอ้า
ไอ้จินร่วงไอ้การ
อุ้ยเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
การมึงเดินออกขวา
ไอสัตว์มันมีบ้านไอ้ควาย
อะไรมันไม่ได้ยิงมึง
มันอยู่นี่
ไหนมึง
ไอ้ควายเอ้ย
เออเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยมันอยู่ในบ้านเว้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยมึง มาใกล้
เฮ้ยมึงยิงมันดิน่ะปืนมันโผล่มึงก็ยิงปืนมันดิ
ยาวอ่อน
น่ามึงเห็นไหมน่ามึงเห็นปืนมันโผล่ไหมควายยิงปืนมันดิ
กูจะปิดไมค์มึงนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย อ้าวเรียบร้อยวงไปหาไอ้นู่น
ไอ้สัตว์
ไอ้ควายการวิ่งออกขวาไอ้การวิ่งออกขวาวิ่งออก
รอยิงไอ้ ไม่เอา
เรารอวงไม่ได้ มึงก็ไปไม่ได้การถ้ามึงไม่ไป
กูรอได้
แล้วแต่
กูเอาที่สอง กูเอาที่สองได้แล้ว
ที่สองนี่ควาย ไอ้ควายยิงนี่ยิงไอ้การขวาขวาปล่อย ขวาไอ้ควาย มึงขวามึงเข้าใจคำว่าขวาปะไอ้เหี้ยมึงหันซ้าย
ไหนวะ
น่ะมันนอนอยู่น่ะมันนอนอยู่ตรงต้นไม้น่ะมันนอนอยู่น่ะมึงเห็นไหมน่ะ ปล่อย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 ไอ้ควายเสียเสียจังหวะเลยไอ้โง่ไอ้เหี้ย
กูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
การมึงเข้าวง มึงเข้าวงตอนนี้มึงเข้าวงตอนนี้มึงเล่นยากไอ้ควายเข้าวง เอาเอาเอา
กูรู้แล้วมึงจะอยู่เฉย
มึงวิ่งออกขวาไปมึงวิ่งออกขวาไปเอาเอาเอา เอาขึ้นรถไปดิไอ้โง่เอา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 ควายเลือดไม่เต็มอีกทีเนี้ย ไอ้ควายเลือดจะเต็มให้มึงไหมควาย จอดเอารถไปบังเกอร์จอด นอนนอนนอนหลังเนินนอนหลังเนินนอนดิควาย เออเหี้ย มันอยู่บนหัว ไม่ถึงไม่ถึงการมึงลุกนั่งมึงลุกนั่งปลามึงลุกนั่งปลาโอ้โหควาย
เอาเดี๋ยวนี้หลุดมือแล้วไอ้เหี้ย
กูบอกว่าลุกนั่งปลาไอ้โง่ลุกนั่งปลาจังหวะแรกมึงได้แล้วน่ะมันเหลือตัวเดียวมันไม่ล้มหรอกไอ้โง่ อ้าวเหี้ย โดนไอ้การมันโดนมันโดนมันโดน
โหเหี้ยไม่ตาย
อีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึง เดี๋ยวค่อยปา มึงนั่งโอ้โหไอ้การไอ้เหี้ยมันปั๊มยาเสร็จแล้ว ตึ้ม ไอ้โง่ไอ้เหี้ยปาไม่โดนหรอกมึงอะ มึงค้านออกขวาไปวงมาไอ้ควายการมึงค้านออกขวาแล้วขึ้นเนินไปมึงยิงฟรี มึงเห็นมันก่อนมันไม่เห็นมึงมันอยู่สูงมึงอยู่ต่ำไอ้ควายมึงคิดมั้งดิ การมึงค้านขวาไปมันอยู่หลังต้นไม้ เรียบร้อย โอ้โหเอาลูซี่ไอ้โง่ โอ้โห
โอ้ยเหี้ยอยู่ไหนวะ
มึงไปยิงกองศพเนี่ยนะ มึงไปยิงกองศพ
ไอ้เหี้ยกล่องบังกู
โอ้ กูจะรั่ว กูจะรั่วเลย
เหี้ยกล่องหลอกตา
ไอ้เหี้ย
ไอ้สักกล่องหลอกตา
มึงไปยิงกองศพกูจะรั่ว
กล่องหลอกตา
กูจะรั่วมึงไปยิงกองศพเหี้ย